เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณอาร์ตครับคุณผู้ฟัง แนะนำตัวคุณอาร์ตนิดนึงเนาะ ปัจจุบันนะครับเขาเป็นพนักงานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่ดูแลด้านการขนส่งสินค้า โดยเรื่องที่คุณอาร์ตเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ2ปีก่อน ในตอนนั้นเขาจำได้ดีว่าบริษัทที่เขาทำงานอยู่ขยายตลาดไปยังจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งจากแผนนี้เนี่ยแหละครับ มันก็เลยทำให้หัวหน้าของคุณอาร์ตมาคุยกับคุณอาร์ตคุยเกี่ยวกับโอกาสใหม่ที่จะทำให้คุณอาร์ตเติบโตในที่ทำงาน หัวหน้าเขาบอกนะครับว่าบริษัทอยากจะให้คุณอาร์ตไปช่วยดูแลสาขาใหม่ที่นั่น เป็นระยะเวลาประมาณ6เดือน จนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทาง คุณอาร์ตค่อยเลือกว่าจะอยู่ที่นั่นเลย หรือว่าจะกลับมาทำงานที่สาขาเดิม หัวหน้าเขาบอกนะครับว่าเดี๋ยวบริษัทจะเพิ่มเงินเดือนให้เป็นพิเศษ ตลอดระยะเวลาที่ทำงานในที่ใหม่ ซึ่งถ้าหากดูเผินๆมันก็เหมือนกับว่ามันจะเป็นข้อเสนอที่ดีใช่ไหมล่ะคุณผู้ฟัง ในตอนแรกคุณอาร์ตเขาก็คิดแบบนั้นว่ามันน่าสนใจดี เพราะว่านอกจากตัวเขาจะได้ประสบการณ์ใหม่ แถมยังได้เงินเดือนเพิ่มอีกด้วย แต่หลังจากนั้นพอเขามานั่งใจเย็นๆ แล้วก็มานั่งคำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆ คุณอาร์ตดันกลับพบว่ามันไม่คุ้มเลย ประเด็นแรกก็คือคุณอาร์ตเขาไม่สามารถขับรถไปกลับที่ทำงานได้ในทุกวันแน่นอน คือระยะทางจากบ้านของเขากับที่ทำงานใหม่มันค่อนข้างไกลครับ ทางเดียวที่จะทำงานที่นั่นได้ก็คือต้องหาห้องเช่าอยู่ ซึ่งต่อให้เลือกห้องที่ถูกที่สุด อย่างน้อยๆเลยนะ ค่าใช้จ่ายมันก็จะมีค่าเช่าเพิ่มขึ้นประมาณ 4 หรือไม่ก็ 5,000 บาท ไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าอาหาร ค่าจิปาถะอื่นๆ และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละ พอคุณอาร์ตเขาเอาตัวเลขทั้งหมดมาคิดดูดีๆ ปรากฏว่าไอ้รายได้ที่เพิ่มขึ้น มันจะไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกทีนึง หรืออย่างแย่ๆเลยนะ มันอาจจะเข้าเนื้อเลยด้วยซ้ำ สุดท้ายคุณอาร์ตก็เลยปฏิเสธข้อเสนอนั้นไป แม้ว่ามันจะเป็นโอกาสที่ดีครับ แต่ถ้ามันทำให้คุณอาร์ตต้องลำบากเรื่องการเงิน ตัวเขาเองก็รับไม่ไหวเหมือนกัน โดยหลังจากที่คุณอาร์ตปฏิเสธงานนี้ไปประมาณ 4-5 วันได้มั้ง หัวหน้าเขาก็มาคุยใหม่ และคราวนี้หัวหน้าเขาก็ดูแบบจริงจังมากๆ เขาบอกว่าเขาได้ลองไปคุยแล้วก็ขออนุมัติจากทางบริษัทแล้ว ตอนนี้บริษัทพร้อมจะจ่ายเงินค่าเบี้ยเลี้ยงที่พักให้ในทุกเดือน ตลอดระยะเวลา 6 เดือนที่คุณอาร์ตจะต้องไปทำงานที่สาขาใหม่ นั่นมันก็หมายความว่าถ้ามันเป็นแบบนี้นะ คุณอาร์ตจะไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเช่าห้องอีกเลย แต่จริงๆแล้วไอ้เงินส่วนนี้มันก็ไม่ได้ cover เงินค่าใช้จ่ายทั้งหมดหรอกนะครับ คือเขามีวงเงินมาให้จำนวนหนึ่ง ซึ่งหัวหน้าเขาก็บอกตรงๆนะว่าบริษัทอยากให้คุณอาร์ตไปจริงๆ เพราะว่าตอนนี้พนักงานที่สาขาใหม่ส่วนใหญ่ยังเป็นเด็กใหม่อยู่เลย เพิ่งเข้ามาทำงานกันแทบทั้งหมด หลายคนยังไม่มีประสบการณ์พอจะรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้ และในบรรดาพนักงานทั้งหมด คุณอาร์ตเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่มีความสามารถพอจะช่วยดูแลเรื่องนี้ และก็คุมงานที่นั่นได้ ซึ่งหลังจากที่หัวหน้าเขาอวยยศมาแบบนี้ครับคุณอาร์ตก็มานั่งคำนวณค่าใช้จ่ายรายรับรายจ่ายดูอีกรอบนึงไอ้เงินส่วนนี้ที่ได้เพิ่มมาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้น้อยนะ ถ้าจัดการดีๆก็น่าจะเพียงพอสำหรับค่าเช่าห้องที่อยู่ที่นั่นได้แบบสบายๆโดยหลังจากนั้นคุณอาร์ตก็ไปลองหาข้อมูลคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับราคาห้อง ปรากฏว่ามันดันมีห้องในระดับที่ราคาพอเหมาะอยู่หลายที่ ซึ่งถ้าเลือกดีๆมันก็น่าจะได้ห้องที่อยู่ได้แบบไม่ต้องฝืนตัวเองเกินไป ท้ายที่สุดตัวเขาก็เลยตัดสินใจตอบตกลงกับหัวหน้ารับข้อเสนอนี้ ซึ่งถึงแม้ว่าคุณอาร์ตจะได้รับเบี้ยเลี้ยงค่าที่พักเพิ่มมาเป็นรายเดือนนะครับแต่ว่าจำนวนเงินมันก็ได้คงที่เนาะมันไม่ได้ cover ค่าน้ำค่าไฟที่มันขึ้นลงตลอดทั้งเดือนตัวเขาก็เลยจำเป็นจะต้องวางแผนเลือกห้องพักให้ดีพยายามให้มีเงินเหลือเก็บเอาไว้ใช้จ่ายค่าใช้จ่ายอื่นๆบ้างจะไปเช่าห้องที่ราคาเทียบเท่ากับงบทั้งหมดมันคงจะเป็นไปไม่ได้หรอกครับมันดูเสี่ยงเกินไป ซึ่งพอคิดได้แบบนี้ตัวเขาก็เริ่มตระเวนออกหาห้องพักตามงบที่ตั้งเอาไว้ดูหลายที่นะทั้งอพาร์ตเมนต์ห้องเช่ารายเดือนหรือแม้แต่คอนโดมือสองแต่มันก็ยังไม่ได้มีที่ไหนถูกใจบางที่ราคาแพงเกินไปบางที่สภาพไม่ดีหรือไม่ก็อยู่ไกลจากที่ทำงานเกินไป จนวันหนึ่งคุณอาร์ตเขาได้มาเจอกับคอนโดเก่าๆแห่งหนึ่งดูจากตัวอาคารนะครับคุณผู้ฟังมันไม่ได้หรูหราเหมือนคอนโดใหม่ๆแต่ก็ดูแข็งแรงแล้วก็น่าอยู่พอสมควรขนาดห้องกำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปมีส่วนกลางของคอนโดที่พอจะให้พักผ่อนหย่อนใจได้บ้าง หลังจากนั้นคุณอาร์ตเขาก็ตัดสินใจว่าจะลองอยู่ที่คอนโดเก่าแห่งนี้ตัวเขาติดต่อไปที่เบอร์โทรในประกาศเช่าห้อง และไม่นานนักมันก็มีเสียงทุ้มๆของชายสูงวัยรับสาย คุณอาร์ตแจ้งเขาไปว่าต้องการจะมาดูห้องก่อนถ้าถูกใจยังไงค่อยตกลงเช่าอีกทีนึง ซึ่งชายคนนั้นที่ปลายสายเขาก็แนะนำตัวนะครับว่าเขาชื่อลุงอ้วนเป็นคนดูแลที่นี่แกบอกคุณอาร์ตว่าเข้ามาได้เลยเดี๋ยวลุงแกจะเป็นคนพาไปดูห้องเอง ซึ่งพอคุณอาร์ตไปที่คอนโดแห่งนั้นคุณผู้ฟังจะเรียกว่าคอนโดได้ไหม คือชื่อมันเป็นคอนโดแต่ว่าคอนโดแห่งนี้มันมีแค่8ชั้นถ้าพูดโดยรวมนะมันจะเหมือนกับว่ามันเป็นห้องพักห้องเช่าอพาร์ตเมนต์มากกว่าด้วยความที่อาคารมันค่อนข้างจะเก่าครับคนสมัยก่อนเขาอาจจะใช้ชื่อคอนโดก็ได้แต่ถ้า8ชั้นแบบนี้สมัยปัจจุบันเขาอาจจะเรียกแค่อพาร์ตเมนต์หรือไม่ก็ห้องพักรายเดือน ตอนที่คุณอาร์ตไปถึงลุงอ้วนแกก็พาขึ้นลิฟต์เก่าๆไปดูห้องพักตอนแรกเขาค่อนข้างกังวลนะเพราะว่าด้านนอกเนี่ยมันเก่ามากแต่พอเปิดประตูเข้าไปดูในห้องห้องนั้นจริงๆคุณอาร์ตเขากลับรู้สึกแปลกใจ เพราะว่าในห้องมันดูดีกว่าที่คิดเยอะมากเลยพื้นห้องมันเป็นพื้นกระเบื้องสะอาดสะอ้านมีเฟอร์นิเจอร์ครบทั้งตู้ทั้งเตียงโต๊ะกินข้าว แถมยังมีเครื่องปรับอากาศที่ดูเหมือนว่าจะพอใช้ได้อีกด้วย ในห้องครับมันมีหน้าต่างบานใหญ่เปิดรับแสงได้ดีทำให้ตัวห้องมันไม่ได้ดูอึดอัดมากนัก ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นคอนโดเก่าแต่จากสภาพที่เห็นมันแสดงออกได้ว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลห้องนี้เป็นอย่างดี พอเห็นแบบนี้โดยรวมคุณอาร์ตก็ชอบที่นี่แล้วครับหันไปถามลุงอ้วนทันทีเรื่องค่าเช่าแต่พอลุงแกบอกตัวเลขมาคุณอาร์ตเขาก็ตกใจเลยเพราะว่ามันเกินงบที่ตั้งเอาไว้เยอะพอสมควร ตัวเขาพยายามถามลุงแกไปว่าตอนแรกไม่ได้บอกราคานี้นี่แต่ลุงแกก็อ้ำๆอึ้งๆบอกว่าราคาที่ตกลงเอาไว้มันก็มีแหละแต่ไม่ใช่ห้องนี้นะ ถ้าห้องนี้ก็จะเป็นราคาแพงหน่อยเพราะว่าสิ่งอำนวยความสะดวกมันครบทุกอย่าง คุณอาร์ตเขาไม่รอช้านะครับขอส่วนลดลุงแกไปแต่ลุงแกก็ส่ายหน้าปฏิเสธช้าๆ ลุงแกบอกว่าถ้าเป็นห้องนี้ลดราคาไม่ได้แล้ว ซึ่งพอลุงแกตอบมาแบบนั้นครับคุณอาร์ตเขาก็พยายามคิดว่าจะเอายังไงต่อดีแต่ในระหว่างที่กำลังคิดอยู่ ลุงอ้วนแกก็เงียบไปพักหนึ่งเหมือนกับว่าแกกำลังใช้ความคิด ก่อนแกจะบอกว่ามีอีกห้องนึงเอาไหมล่ะอยู่บนชั้น8เป็นชั้นบนสุดของคอนโดแห่งนี้และราคาก็จะถูกหน่อยราคาเดียวกันกับที่แจ้งไปก่อนหน้านี้เลย ซึ่งลุงแกบอกนะครับว่าชั้นบนเนี่ยมันจะน่ารำคาญนิดนึงนะเพราะว่าในชั้นมันมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งยังมีเด็กเล็กอยู่ มันอาจจะมีบ้างครับที่บางช่วงเวลาน้องเขาอาจจะส่งเสียงดังรบกวน แต่ถ้าคุณอาร์ตไม่ได้ติดอะไร ห้องชั้น8มันก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่คุณอาร์ตรับได้ โดยหลังจากที่ลุงแกเสนอแบบนั้นด้วยความที่คุณอาร์ตก็มาถึงคอนโดแล้วใช่ไหมขึ้นไปดูหน่อยก็คงจะไม่ได้เสียหายอะไร นั่นแหละคุณอาร์ตก็เลยบอกให้ลุงแกเดินนำ โดยที่พอไปถึงชั้น8ไอ้ชั้น8ของคอนโดแห่งนี้มันก็ดูเงียบกว่าที่คุณอาร์ตคิดเอาไว้มาก เงียบจนผิดปกติเลยล่ะ และหลังจากที่ลุงอ้วนแกเปิดประตูห้องเข้าไปให้คุณอาร์ตดูปรากฏว่าในห้องมันก็แทบจะไม่ต่างกับห้องแรกเลย ไอ้ห้องแรกที่เฟอร์นิเจอร์ครบนั่นแหละ แต่ว่าไอ้ห้องบนชั้น8ห้องนี้มันเฟอร์นิเจอร์น้อยกว่าความสะอาดใกล้เคียงกันขนาดห้องลักษณะตัวห้องเหมือนกันทุกอย่างเลย ยิ่งไปกว่านั้นก็คือไอ้ห้องที่ว่านี้มันเป็นห้องริมสุดของชั้นมันทำให้คุณอาร์ตมีความเป็นส่วนตัวมากกว่าห้องอื่นๆมากกว่าห้องก่อนหน้านี้ที่เข้าไปดูอีก และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับคุณอาร์ตเขาก็เลยตัดสินใจเขาตกลงทำสัญญาเช่ากับลุงแกห้องห้องนี้แล้วก็จ่ายมัดจำจ่ายค่าเช่าล่วงหน้าตามที่ตกลงกันเอาไว้พร้อมกับเตรียมตัวย้ายของเข้ามาอยู่ทันที ในช่วง 2-3 วันแรกที่ย้ายเข้ามาครับคุณอาร์ตมักจะออกไปยืนที่ระเบียงตอนดึกๆสูบบุหรี่แล้วก็รับลมเย็นๆทุกอย่างในช่วงนั้นมันปกติดีนะจนกระทั่งในคืนหนึ่ง ขณะที่คุณอาร์ตกำลังยืนสูบบุหรี่อยู่ตัวเขาก็ได้ยินเสียงดังลั่นเป็นเสียงเหมือนของหนักๆบางอย่างหล่นมากระแทกพื้นจากที่สูง เสียงนั้นเนี่ยมันดังมาจากด้านล่างของอาคารด้วยความตกใจตัวเขาก็เลยรีบชะโงกหน้าลงไปดู แต่สิ่งที่เห็นมันกลับมีเพียงแค่ลานจอดรถคอนกรีตว่างๆไม่มีวี่แววของสิ่งของที่ตกลงไปจากคอนโดเลย ทุกอย่างในตอนนั้นมันเงียบสนิทตัวเขายืนมองอยู่พักหนึ่งแต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติคุณอาร์ตก็เลยตัดสินใจกลับเข้าห้องเขาคิดว่าคงเป็นเสียงดังที่มันดังมาจากห้องอื่นหรือไม่ก็มีอะไรกระแทกกันตามปกติของตึกเก่า โดยที่ในวันต่อมาคุณอาร์ตดันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้เธอยืนอยู่ที่ระเบียงห้องที่ติดกับห้องคุณอาร์ตนะครับดูจากสีหน้านะอายุของเธอน่าจะไล่เลี่ยกับคุณอาร์ตเนี่ยแหละที่สำคัญเลยก็คือเธอค่อนข้างน่ารักเลย คุณอาร์ตที่ยังโสดอยู่ก็แอบปลื้มใจนะครับว่ามีสาวน่ารักขนาดนี้อยู่ข้างห้องด้วย และจากการที่สังเกตเธอหลายครั้งคุณอาร์ตก็เห็นว่าเธออยู่ห้องข้างๆอยู่คนเดียวไม่เคยมีใครมาหา ตัวเขาก็เลยคิดเข้าข้างตัวเองว่าผู้หญิงข้างห้องคนนี้น่าจะยังคงไม่มีแฟนละมั้ง ในวันหนึ่งคุณอาร์ตตัดสินใจลองเข้าไปทำความรู้จักกับเธอคือหวังว่าจะได้เพื่อนข้างห้องที่น่ารักแล้วก็อาจจะเป็นมากกว่านั้นในอนาคต พูดตรงๆนะภาษาชาวบ้านจีบนั่นแหละ ผู้หญิงคนนี้เธอชื่อว่าคุณแจนนะครับโดยหลังจากที่คุณอาร์ตเริ่มคุยกับคุณแจนบ่อยขึ้นตัวเขาก็พยายามหาโอกาสทำความรู้จักกับคุณแจนพยายามคุยแทบทุกวัน จนวันหนึ่งคุณอาร์ตตัดสินใจบอกคุณแจนไปตรงๆว่าเขาชอบเธอ ซึ่งคุณแจนเองเธอก็ไม่ได้ปฏิเสธเธอแค่ยิ้มรับแล้วก็ยิ้มแบบเขินๆด้วย ซึ่งมันก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณอาร์ตรู้สึกแปลกใจนั่นก็คือตัวเขาไม่เคยเห็นคุณแจนออกจากห้องเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนกลางวันหรือแม้แต่ตอนกลางคืนทุกครั้งที่ทั้งสองคนได้คุยกันคุณอาร์ตกับคุณแจนจะคุยกันผ่านริมระเบียงเท่านั้น คือริมระเบียงห้องของทั้งสองห้องมันใกล้กันใช่ไหมครับเวลาออกมายืนริมระเบียงทั้งคู่มันจะสามารถมองเห็นกันและกันได้นั่นแหละครับมันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ทั้งสองคนได้คุยกัน ในช่วงแรกคุณอาร์ตเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกนะ จนกระทั่งวันหนึ่งตัวเขากลับมาที่ห้องแล้วก็เห็นว่ามีถุงขนมแขวนไว้อยู่ที่หน้าประตูข้างในเนี่ยมันเป็นขนมที่ดูเหมือนจะเป็นโฮมเมดเป็นคุกกี้ที่มันทำเองเป็นขนมปังทำเอง คุณแจนเธอบอกว่าเธอเอามาฝาก ซึ่งคุณอาร์ตเองก็รับเอาไว้นะครับแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะกินพรุ่งนี้ตอนไปทำงาน แต่พอวันรุ่งขึ้นพอตัวเขาเปิดตู้เย็นออกมาก็ต้องแปลกใจเพราะว่าไอ้ขนมที่คุณแจนเอามาให้เนี่ยเขายังไม่ทันจะได้กินเลย แต่ขนมในถุงมันกลับเสียไปแล้วเนื้อขนมมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็มีกลิ่นแปลกๆตัวเขาคิดนะครับว่ามันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าหรือบางทีมันอาจจะมีปัญหาตอนทำขนม ไอ้ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้คิดมากแต่หลังจากนั้นคุณแจนก็เอาขนมมาฝากให้อีกหลายครั้งและทุกครั้งมันก็จะบูดทุกครั้งมันจะเสียหมดเลยเสียในวันรุ่งขึ้นก่อนที่เขาจะเอามากิน มีครั้งหนึ่งคุณผู้ฟังขนมเนี่ยมันขึ้นราเป็นดวงๆมันเหมือนกับว่าขนมมันเป็นขนมเก่าที่ถูกเก็บเอาไว้นานแล้วเพราะว่าเพียงข้ามคืนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมีราขึ้น ซึ่งพอเห็นแบบนั้นครับหลังจากนั้นที่คุณแจนเอาขนมมาฝากคุณอาร์ตตัวคุณอาร์ตเองก็จะไม่เปิดดูไม่เก็บใส่ตู้เย็นโยนทิ้งลงถังขยะทันที ซึ่งช่วงเวลาหลังจากนั้นคุณอาร์ตก็มักจะยืนคุยกับคุณแจนที่ระเบียงเกือบทุกวัน บางทีก็คุยกันนานจนลืมเวลาไปเลย คุยเรื่องโน้นเรื่องนี้บ้างเรื่องทั่วไปบ้าง อากาศตอนกลางคืนเนี่ยมันเย็นสบายครับ โดยในระหว่างที่ทั้งสองคนคุยกัน คุณอาร์ตก็เริ่มสังเกตวิวรอบๆคอนโด คือคอนโดคุณอาร์ตมันจะเป็นคอนโด2ตึกนะ เป็นตึกแฝด ฝั่งตรงข้ามมันก็จะเป็นคอนโดอีกตึกนึง เขาเรียกว่าตึก B หรือว่าอะไรเนี่ยแหละ คืนวันนั้นในจังหวะที่คุณอาร์ตกำลังยืนคุยกับคุณแจนอยู่ สายตาของเขาก็ไปสะดุดเข้ากับบางสิ่งบางอย่าง คือไอคอนโดตึกตรงข้ามมันมีระเบียงห้องของห้องห้องหนึ่ง ระเบียงห้องของห้องนั้นเนี่ยตอนนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ คุณอาร์ตเห็นว่าเขากำลังตากผ้าอยู่เงียบๆ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาสังเกตเห็นคุณอาร์ตกับคุณแจนละมั้ง เพราะว่าเขาเงยหน้ามามองคุณอาร์ต และจู่ๆเขาก็หยุดไปเลย หันมามองคุณอาร์ตแล้วก็หันซ้ายหันขวา มองคุณอาร์ตด้วยสายตาแปลกๆ เหมือนกับว่าเขากำลังเห็นอะไรสักอย่าง ก่อนที่ชายคนนั้นเขาจะทิ้งผ้าในมือ แล้วก็รีบปิดประตูห้องกลับเข้าห้องไปเลย หลังจากนั้นพอเวลาผ่านไป มันมีอยู่วันหนึ่งคุณอาร์ตในวันนั้นที่เขาเลิกงานแล้วก็กลับมาพักผ่อนอยู่ในห้องเขารู้สึกเหมือนจะไม่สบายนะครับ ก็เลยเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำไม่ได้ออกไปคุยกับคุณแจนเหมือนอย่างที่เคย คุณอาร์ตหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ จนกระทั่งเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมา เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะว่าเขาได้ยินเสียงคนเอะอะโวยวาย และไอ้เสียงนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน มันเป็นเสียงของคุณแจนเพื่อนข้างห้องเนี่ยแหละ เหมือนกับว่าเธอกำลังคุยโทรศัพท์กับใครสักคน แล้วก็คุยค่อนข้างเสียงดังด้วย การคุยของเธอมันออกรสออกชาติ เหมือนกับว่าเธอกำลังโกรธขั้นสุด และจากที่คุณอาร์ตเขาจับใจความได้นะครับ มันเหมือนกับว่าเธอกำลังทะเลาะกับผู้ชายคนหนึ่ง ทั้งคำพูดและน้ำเสียงของเธอมันทำให้คุณอาร์ตเดาได้ว่าผู้ชายคนนั้นน่าจะเป็นแฟนของเธอเอง พอได้ยินแบบนั้นความรู้สึกของตัวเขาก็เปลี่ยนทันที พอรู้ว่าคุณแจนมีแฟนอยู่แล้ว และการที่เขาไปคุยกับเธอทุกวันเนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ หลังจากนั้นคุณอาร์ตก็เลยตั้งใจว่าตัวเขาจะตีตัวออกห่าง ค่อยๆลดการออกไปยืนคุยกับเธอที่ระเบียงให้น้อยลง แล้วก็พยายามไม่ยุ่งเกี่ยวกับคุณแจนเหมือนเมื่อก่อน ช่วงนั้นคุณอาร์ตพยายามหลบหน้าหลบตาคุณแจนมากที่สุดเลยนะครับ หลีกเลี่ยงการไปยืนที่ระเบียง จนเหมือนกับว่าเธอน่าจะสังเกตได้มั้งว่าตัวคุณอาร์ตเปลี่ยนไป ในเย็นวันหนึ่งหลังจากที่คุณอาร์ตเลิกงาน ตัวเขาก็กลับมาที่ห้องตามปกติ แต่พอเขาเปิดประตูเข้าไป ภาพที่เห็นอยู่กลางห้องมันก็ทำให้เขาช็อกไปเลย เพราะว่าคุณอาร์ตเห็นคุณแจนนั่งอยู่ในห้อง พอเห็นปุ๊บเขาก็ตกใจจนตาโต เขามั่นใจนะครับว่าตอนที่เขาออกจากห้องไปเขาล็อกประตูห้องเรียบร้อย และถ้าล็อกเรียบร้อย คุณแจนเข้ามาในห้องได้ยังไง และคุณอาร์ตเองเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่เคยให้กุญแจหรือว่าอนุญาตให้ใครเข้ามาในห้อง ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่นานเลยยังไม่ได้รู้อะไรกันเยอะไม่ได้ตกลงชอบกันเป็นแฟนกันเลยด้วยซ้ำจู่ๆคุณแจนจะเข้ามาในห้องถือวิสาสะเข้ามาแบบนี้ได้ยังไง ในตอนนั้นคุณอาร์ตเขางงไปเลยรู้สึกไม่ดีมากๆ เขาบอกให้คุณแจนออกจากห้องไปทั้งๆที่ตัวเขาเองก็ไม่เข้าใจหรอกว่าเธอเข้ามาได้ยังไง วินาทีนั้นมันมีแต่ความตกใจแล้วก็ความโมโห โดยหลังจากที่คุณแจนออกจากห้องตัวเขาก็รีบเดินไปที่ประตูแล้วก็ล็อกลูกบิดล็อกกลอนทันทีพยายามลองเปิดปิดหลายครั้งนะครับแต่ว่าประตูมันก็ล็อกแน่นหนาเหมือนเดิมทุกอย่าง เอาตรงๆนะคุณอาร์ตเขาบอกผมว่าจากความรู้สึกชอบตอนนี้มันกลายเป็นความกลัวแทนแล้ว หลังจากนั้นพอเวลาผ่านไป2วันหลังจากเหตุการณ์ในห้องคุณอาร์ตก็ไม่คุยกับคุณแจนอีกเลยจะออกไปสูบบุหรี่ก็ไม่กล้าไปยืนที่ระเบียงแล้วครับสูดพ่นมันอยู่ในห้องเนี่ยแหละนอนดมควันตัวเองคุณอาร์ตเขารู้สึกว่าเธอล้ำเส้นเกินไป อีกอย่างก็คืออย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้มันเริ่มกลัวแล้วมันชักแปลกๆแล้ว โดยที่ในวันนั้นคุณแจนเองก็มาตะโกนเรียกคุณอาร์ตอยู่ที่ระเบียงตัวเขาได้ยินแหละแต่เขาเลือกที่จะไม่เปิดประตูออกไปซึ่งคุณแจนก็ไม่ยอมแพ้เสียงของเธอตะโกนเรียกคุณอาร์ตดังต่อเนื่องแล้วก็เริ่มเปลี่ยนไป จากตอนแรกที่เธอเรียกคุณอาร์ตด้วยน้ำเสียงปกติ พอเรียกหนักเข้าหนักเข้ามันเริ่มกลายเป็นน้ำเสียงที่ดูหงุดหงิดเธอเริ่มขึ้นเสียงแล้วก็ดูเหมือนว่าเธอกำลังโมโห ไม่นานนัก จากคำเรียกที่ดูหงุดหงิดมันก็ตามมาด้วยคำด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายด่าแบบเสียหายๆเลยว่าทำไมไม่ยอมออกมาเจอกูอะไรแบบนั้นน่ะ น่าแปลกไหมล่ะ และถึงแม้ว่าคุณอาร์ตจะพยายามหลบหน้าคุณแจนแค่ไหนแต่จนท้ายที่สุดเขาก็เลี่ยงไม่ได้อยู่ดีในวันนั้นครับเขาเอาผ้าเช็ดตัวหรือว่าผ้าคีริ้วสักอย่างเนี่ยแหละเอาไปตากที่ระเบียง คุณอาร์ตเขาคิดว่าคุณแจนน่าจะเลิกยุ่งกับเขาไปแล้วมั้งแต่ทันทีที่เขาออกไปยืนที่ระเบียงประตูห้องคุณแจนก็เปิดออก คุณแจนเธอเดินออกมาครับแล้วก็พยายามทำเหมือนกับว่าเธอขยับปากเหมือนต้องการจะพูดอะไรสักอย่าง สีหน้าของเธอเนี่ยมันอธิบายยากนะ และด้วยความที่ตอนนั้นคุณอาร์ตเขายังโกรธอยู่เขารู้สึกแปลกๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เขาก็เลยเลือกที่จะหันหน้าหนีแล้วก็ไม่ฟังสิ่งที่คุณแจนพูด โดยหลังจากที่เขาตากผ้าเสร็จเขาก็กลับหลังหันเข้าห้อง แต่ก่อนที่จะเปิดประตู คุณอาร์ตดันได้ยินเสียงกุกกุกกักกักบางอย่างดังขึ้นมาจากด้านหลังในตอนที่ได้ยินเนี่ยเขาก็ชะงักเท้าแล้วก็รู้สึกแปลกๆก่อนที่คุณอาร์ตจะหันหลังกลับไปมองปรากฏว่าไอ้ภาพที่เห็นก็คือคุณแจนเธอยืนอยู่บนขอบระเบียงห้องตัวเองเธอขึ้นไปยืนตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้คุณอาร์ตเห็นเธอยืนทรงตัวกางแขนทั้งสองข้างออก เหมือนกับว่าเธอกำลังทำท่าจะปล่อยตัวลงไป พอเห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจมากนะครับรีบร้องห้ามทันทีแต่คุณแจนเองก็ทำได้เพียงแค่หันหน้ามามองคุณอาร์ตก่อนที่เธอจะทิ้งตัวลงไปต่อหน้าต่อตาคุณอาร์ตเลย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับตัวเขาแข็งทื่อยืนตะลึงทำอะไรไม่ถูกและไอ้สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นก็คือมันเป็นเสียงของของหนักที่ตกลงมากระแทกพื้นดังลั่นเป็นเสียงแบบเดียวกันกับก่อนหน้านี้ที่ผมเล่าให้ฟังว่าคุณอาร์ตได้ยินตอนต้นคลิปวิดีโอเปียบ ตัวเขาพยายามตั้งสติแล้วก็รีบชะโงกหน้าลงไปมองด้านหลังเขาเห็นที่พื้นคอนกรีตด้านล่างคอนโดมันมีร่างของคุณแจนนอนคว่ำอยู่ และหลังจากนั้นไม่นาน ในขณะที่ร่างของเธอยังนอนคว่ำอยู่ที่พื้นแต่หัวของเธอดันหมุนกลับมายิ้มให้คุณอาร์ตเฉยเลย คุณอาร์ตเองที่เห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจจนถลึงตาโต สมองตื้อไปหมด พยายามข่มตัวเองให้ตั้งสตินะครับและก่อนที่เขาจะทำอะไรไปได้มากกว่านั้นเสียงประตูห้องตรงระเบียงห้องคุณแจนก็ดังขึ้นอีก และในเสี้ยววินาทีที่คุณอาร์ตหันไปมองปรากฏว่าคุณแจนเดินออกมาจากห้องตัวเองอีกแล้ว ก่อนที่เธอจะปีนขึ้นระเบียงแล้วก็กางแขนออก แล้วก็ปล่อยร่างลงมาหม่งโลกอีกครั้ง ภาพทุกอย่างมันวนเวียน repeat ซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้อยู่ 2-3 ครั้ง จนกระทั่งคุณอาร์ตเองตั้งสติได้ ก่อนที่เขาจะผงะถอยหลังแล้วก็รีบเปิดประตูระเบียงห้องตัวเองกลับเข้าไปพร้อมกับล็อกประตู โดยพอคุณอาร์ตเขาเข้าห้องตัวเองมาได้เขาก็รีบกระโจนขึ้นเตียงทันทีเขาดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมหัว แล้วก็นั่งสั่นแบบนั้นทั้งคืนนอนไม่หลับเลย แล้วคุณผู้ฟังเชื่อไหมไอเสียงเปิดประตูของระเบียงห้องคุณแจนมันก็ดังขึ้นอยู่ต่อเนื่องแบบนั้นตลอดทั้งคืนมันเป็นเสียงเปิดประตูห้องและหลังจากนั้นไม่นานมันก็จะมีเสียงดังเหมือนของหนักกระแทกพื้นดังขึ้นไอ้สองเสียงเนี่ยแหละดังวนเวียนไปตลอดทั้งคืนซึ่งก็ไม่ต้องเดาเลยครับมันเป็นการที่คุณแจนเธอเปิดประตูแล้วก็กระโดดโหม่งโลกซ้ำไปซ้ำมาตลอดคืนให้คุณอาร์ตได้ยิน คุณอาร์ตเขาไม่รู้นะว่าในคืนนั้นเขานั่งอยู่ตรงนั้นนานแค่ไหน เพราะว่ากว่าเขาจะรู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือแสงแดดจากดวงอาทิตย์ขึ้นมาส่องหน้าแล้ว ซึ่งพอเขาตั้งสติได้เขาก็รีบวิ่งออกจากคอนโดทันที ในเช้าวันนั้นคุณอาร์ตรีบไปแจ้งย้ายออกกับลุงอ้วนนะครับคนที่ดูแลหอพักเขาเล่าเรื่องทุกอย่างให้ลุงอ้วนฟังหวังว่าลุงแกจะเข้าใจแล้วก็ยอมคืนมัดจำกับค่าเช่าล่วงหน้าที่เหลือให้แต่ว่าลุงแกก็มึนนะทำหน้าตาเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น และลุงแกก็บอกตอกย้ำว่านี่อยู่ไม่ครบเดือนนะเนี่ยคืนไม่ได้หรอก คอนโดแห่งนี้ไม่ใช่ของลุงเขาฝากเช่าอีกทีนึงฝากเช่าฝากปล่อยอีกทีนึง คือเหมือนกับว่าลุงแกอ้างไปเรื่อยนั่นแหละคุณผู้ฟังในตอนนั้นคุณอาร์ตก็ทั้งโกรธทั้งหงุดหงิดตัวเขาก็เลยเถียงกลับเสียงดังไม่สนใจด้วยว่าใครจะได้ยิน ท้ายที่สุดลุงอ้วนแกคงรำคาญมั้งครับหรือไม่ลุงก็กลัวเรื่องนี้ไปถึงหูคนอื่น ลุงแกก็เลยยอมคืนเงินให้คุณอาร์ตส่วนหนึ่ง สรุปแล้วก็คือคุณอาร์ตมาอยู่คอนโดแห่งนี้ได้ประมาณ3อาทิตย์เอง และก่อนออกเนี่ยคุณอาร์ตก็ถามลุงอ้วนนะถึงประวัติของห้องคุณแจนว่าห้องนั้นมีคนอยู่หรือเปล่าแล้วคุณแจนเนี่ยมีชื่อจริงใช่ไหมเธอชื่อว่าแจนจริงๆใช่ไหมหรือว่ามีอะไรเคยเกิดขึ้น แต่ว่าลุงแกก็ไม่ตอบลุงแกทำเมินแล้วก็ทำเป็นไม่ค่อยได้ยินพร้อมกับยกขวดเหล้าขาวขึ้นดื่ม คุณอาร์ตที่เห็นแบบนั้นครับเขาก็เลยขี้เกียจเซ้าซี้เขาตัดสินใจย้ายของออกมาจากคอนโดแล้วก็บังเอิญไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่ง คุณผู้ฟังจำได้ไหมไอตอนก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าไอคอนโดเนี้ยมันมี2ตึก ผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังตากผ้าอยู่แล้วเขาก็ปล่อยผ้าในมือรีบเข้าห้องไปในคืนวันนั้นนั่นแหละคนเดียวกันเลยกำลังซื้อหมูปิ้งอยู่ที่หน้าคอนโด คุณอาร์ตเห็นแบบนั้นก็เลยเดินตรงเข้าไปคุยกับพี่แก พี่แกเล่าให้ฟังนะครับว่าพี่แกอยู่ที่คอนโดแห่งนี้มานานมากแล้วหลายปีสุดๆแล้วก็รู้เรื่องราวทุกอย่างเลยด้วยไอ้วันที่พี่เขาเห็นคุณอาร์ตคุยคนเดียวพี่แกก็เลยรู้ว่าคุณอาร์ตโดนแน่นอน พี่เขาเล่าให้ฟังว่าห้องข้างๆคุณอาร์ตมีผู้หญิงอาศัยอยู่จริงๆที่ชื่อว่าคุณแจนด้วย คุณแจนเนี่ยเธอคบกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณโย่งคุณโย่งเองเคยมาร่วมวงดื่มเหล้ากับพี่เขาเขาก็เลยจำได้ คุณแจนกับคุณโย่งเขาคบกันได้ประมาณปีเศษนะครับและทั้งสองคนก็มักจะทะเลาะกันบ่อยด้วยความที่คุณโย่งเองเป็นคนดื่มหนักแล้วก็ดื่มกับพี่เขาอยู่บ่อยๆ พี่เขาก็เลยรู้จักดี โดยที่ในวันหนึ่งคุณโย่งกับคุณแจนเขาก็เลิกกันคุณโย่งเขาย้ายออกจากคอนโดไปโดยที่หลังจากนั้นพี่เขาก็ไม่เคยเห็นคุณแจนออกมาจากห้องอีกเลยดูเหมือนกับว่าเธอจะไม่ได้ไปทำงานด้วยซ้ำแต่ก็ยังคงจ่ายค่าส่วนกลางตามปกตินะ ทางคอนโดก็เลยไม่ได้ตามอะไร จนกระทั่งวันหนึ่ง พี่เขากลับมาจากที่ทำงานก็เห็นว่าที่คอนโดเนี่ยมันมีรถกู้ภัยมีรถตำรวจเต็มไปหมด สรุปแล้วก็คือคุณแจนเธอปลิดชีวิตตัวเองครับด้วยการโดดหม่งโลกมาจากห้องของตัวเอง โดยพอตำรวจขึ้นไปค้นห้องตำรวจก็พบว่ามันมีข้อความที่เขียนด้วยปากกาเมจิเต็มผนังห้องไปหมดล้วนแต่เป็นข้อความสาปแช่งทั้งนั้นเลย คุณแจนเธอเขียนด่าทอคุณโย่งเต็มไปหมดไม่รู้เหมือนกันนะทั้งสองคนเขาทะเลาะอะไรกัน โดยชาวบ้านเขาก็เล่ากันปากต่อปากว่าคุณแจนน่าจะตั้งใจปลิดชีวิตตัวเองน่าจะไม่พอใจที่คุณโย่งทิ้งไปและการทิ้งเธอไปของคุณโย่งเนี่ยคุณโย่งก็มีคนอื่นด้วย โดยที่หลังจากนั้นครับคนในชั้น8ก็ทยอยย้ายออกบางคนเขาก็บอกว่าเขาเจอคุณแจนมาเดินอยู่ที่โถงทางเดินหน้าห้องหรือไม่ก็บางคืนเธอก็จะมานั่งไล่เคาะประตูทุกห้องถามหาคุณโย่งว่าคุณโย่งอยู่ไหนทั้งๆที่ตัวเธอเองตุยไปแล้ว จนในที่สุดไอ้ชั้น8ที่ว่านี้มันก็เลยร้างทั้งชั้นมีห้องอยู่แค่ 2-3 ห้องเท่านั้นและไอ้ 2-3 ห้องนี่ก็รวมห้องของคุณอาร์ตด้วย พี่เขาเล่าปิดท้ายนะครับว่าไอ้จากเรื่องเล่าทั้งหมดนี้พี่เขาก็ยังงงๆอยู่ไอ้ครั้งแรกที่เห็นคุณอาร์ตอยู่ในห้องเนี่ย พี่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมคุณอาร์ตถึงไปอยู่ห้องนั้นทั้งๆที่คอนโดมันก็มีห้องปล่อยให้เช่าเยอะปล่อยขายก็เยอะแต่คุณอาร์ตเลือกที่จะไปอยู่ข้างห้องผีสิง เพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับพี่เขาก็เลยรู้ว่าลุงอ้วนน่าจะเล่นคุณอาร์ตเขาให้แล้ว เรื่องราวนี้ของคุณอาร์ตครับคุณผู้ฟังตอนที่ผมอ่านเนี่ยผมคิดอยู่แล้วน่าจะใช่แหละคุณแจนน่าจะเป็นกุ๊กกูแน่นอน ซึ่งการกระทำของเธอมันค่อนข้างที่จะน่าสงสารนะครับมันเหมือนกับว่าเธอเหมือนเจ็บใจแฟนเก่าอะไรแบบนั้นเธอก็เลยเขียนคำสาปแช่งไว้เต็มผนังไปหมดเลยก่อนที่เธอจะเลือกที่จะปลิดชีวิตตัวเองโดยที่เธอก็น่าจะไม่รู้หรอกครับว่าการที่เธอเลือกทำแบบนั้นตัวเธอเองจะต้องวนเวียนอยู่ที่แห่งนั้นแล้วก็กระโดดโหม่งโลกในทุกๆวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเลยน่าสงสารจริงๆนะ ซึ่งคุณอาร์ตเองในตอนแรกเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าคุณแจนเธอไม่ใช่คนเขาบอกว่าลักษณะที่เห็นเนี่ยคือคุณแจนเหมือนคนปกติทั่วไปทุกอย่างแต่หลังจากนั้นมันก็เริ่มแบบแปลกๆนะได้กลิ่นแปลกๆอย่างเช่นเอาของมาฝากก็มีแต่ของเน่าอะไรแบบนั้นแล้วคุณแจนก็ไม่เคยออกไปไหนมาไหนเลยที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเจอกันบ่อยแต่คุณแจนใส่ชุดเดิมทุกวัน หลังจากนั้นนั่นแหละคุณอาร์ตเขาก็เลยเริ่มคิดว่าคุณแจนเนี่ยน่าจะใช่แล้วล่ะน่าจะเป็นผีแน่นอนเขาก็เลยตีตัวออกห่างแต่มันก็ไม่ทันแล้วครับคุณแจนเธอมาเผยความจริงให้คุณอาร์ตเห็นว่าสิ่งที่คุณอาร์ตคิด มันคือเรื่องจริง เธอเป็นผีจริงๆแล้วเธอก็อยู่ข้างห้องจริงๆแล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณอาร์ตตัวคุณเองคิดว่าคุณแจนจำเป็นจะต้องโดดโหม่งโลกแบบนั้นอีกนานแค่ไหน ผมคิดว่าน่าอีกนานพอสมควรเลยล่ะจนกว่าเธอจะหมดเวรหมดกรรมนั่นแหละ คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้ครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้ เป็นคืนที่ดีนะครับ